การต่อสู้ของประชาชนในแต่ละยุคแต่ละสมัยทำให้เกิดการพัฒนายกระดับความคิดทางการเมืองในหมู่ประชาชนอย่างกว้างขวาง ประชาชนต้องการระบอบประชาธิปไตยที่ชอบธรรม เพื่อขับเคลื่อนและปฏิรูปประเทศให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กลไกสำคัญในการบริหารและพัฒนาประเทศไปสู่ความเจริญยั่งยืนก็คือพรรคการเมือง เราเชื่อในความดีของทุกภาคส่วนในประเทศไทย เราจึงยึดหลักการทำงานอย่างสร้างสรรค์ ไม่โจมตีใคร แต่เติมเต็มในสิ่งที่ยังขาดไป และผสานความเห็นที่แตกต่างร่วมกับทุกฝ่าย ในการให้ความเห็นของประชาชนได้รับการพิจารณาอย่างมีประสิทธิภาพต่อประเทศชาติมากที่สุด ด้วยเหตุนี้พรรครวมพลังประชาชาติไทยจึงได้ถือกำเนิดขึ้นจากพลังเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์ของมวลมหาประชาชน เราเป็นพรรคการเมืองของประชาชนและของชาติอย่างแท้จริง
พี่น้องประชาชนที่เคารพผมขออนุญาต กราบเรียนพี่น้องประชาชนเฉพาะส่วนที่เป็นสาระสำคัญอย่างยิ่งของพรรคเรานะครับประการแรกคือความเป็นพรรคการเมืองของประชาชนอย่างแท้จริงเราขอให้สมาชิกพรรคก็คือพี่น้องประชาชนได้ชำระค่าบำรุงพรรคเป็นเงินปีละสามร้อยหกสิบห้าบาทอาจจะเป็นภาระหนักสักนิดนึงแต่ว่าเพื่อความเป็นเจ้าของพรรคอย่างแท้จริงเพื่อการมีส่วนมีสิทธิ์มีเสียงในพรรคอย่างแท้จริงไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการอุปการะทางการเงินจากผู้ใดอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำนะครับในส่วนของประการที่สองก็คืออุดมการณ์ข้อสำคัญที่เรายึดมั่น การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขข้อนี้เราไม่มีวันคลอนแคลนเราไม่มีวันหวั่นไหวจะไม่ยอมต่อกระแสใดๆทั้งสิ้นนะครับและการที่เรายึดมั่นในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ยไม่ใช่การยึดมั่นด้วยความงมงายไม่ใช่ความหัวโบราณอย่างไม่มีเหตุผล แต่เกิดจากการที่เราได้ศึกษารากเหง้าของชาติเราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชาติไทยและเราได้เห็นคุณูปการอันสำคัญยิ่งของสถาบันพระมหากษัตริย์จึงเป็นสิ่งที่เราคิดว่ามีคุณูปการสำคัญพอที่เราจะต้องยึดถือยึดมั่นเอาไว้ให้เป็นศูนย์รวมใจของชาวไทยต่อไป
ด้วยเหตุนี้เราจึงได้จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้แก่เยาวชนและประชาชนทั่วไปในเรื่องของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งถือเป็นหัวใจหลักสำคัญที่พรรครวมพลังประชาชาติไทยแสดงจุดยืนมาตั้งแต่ก่อนการก่อตั้งพรรคการเมือง พรรครวมพลังประชาชาติไทยได้น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการวางนโยบายมาโดยตลอดถือเป็นหลักชัยที่จะนำพาพี่น้องก้าวพ้นความยากแค้นได้ในที่สุด อีกหนึ่งหน้าที่ความรับผิดชอบสำคัญคือการที่พรรครวมพลังประชาชาติไทยได้เข้ามามีบทบาทบริหารและดูแลในส่วนของกระทรวงแรงงานในช่วงที่เกิดเหตุวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ไปทั่วโลก ประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจโดยตรง การหยุดชะงักของธุรกิจอุตสาหกรรม ส่งผลให้แรงงานทั้งในประเทศและต่างประเทศได้รับความเดือดร้อน ผู้บริหารและสมาชิกพรรครวมพลังประชาชาติไทย ได้ระดมสมอง ปรึกษาหารือร่วมกับหน่วยงานราชการ องค์กรเอกชน เพื่อหาทางออกและช่วยเหลือเยียวยาทั้งลูกจ้างและนายจ้าง ที่กำลังรอการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน โดยการผลักดันให้วิกฤตครั้งนี้ ถือเป็นเหตุสุดวิสัย และมีการจ่ายเงินทดแทนการว่างงานจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม พร้อมทั้งยังให้การตรวจสุขภาพและรักษาแบบไม่เสียค่าใช้จ่าย พรรครวมพลังประชาชาติไทยได้เร่งฟื้นฟูช่วยเหลือพี่น้องแรงงานและผู้ประกอบการให้กลับมามีโอกาสสร้างงาน สร้างรายได้ ด้วยการเริ่มจัดฝึกอบรม ฝึกทักษะด้านวิชาชีพ ให้แรงงานและผู้ประกอบการ ได้มีส่วนร่วมในการนำบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถมาเป็นผู้ฝึกสอน ให้กับแรงงานที่ต้องการเพิ่มศักยภาพในด้านวิชาชีพของตัวเอง เพื่อนำไปพัฒนาและต่อยอดการทำงาน ให้มีโอกาสสร้างรายได้ตามความรู้ความสามารถอีกทางหนึ่ง เราก็พร้อมที่จะจัดหางานให้ตรงกับทักษะวิชาชีพของแต่ละบุคคล ผ่านแอปพลิเคชันรวมช่าง ที่รวบรวมช่างแต่ละสาขาที่เกี่ยวข้องกับเครื่องใช้จำเป็นในชีวิตประจำวัน โดยที่มีกระทรวงแรงงานเป็นผู้รับรองความสามารถและความน่าเชื่อถือ กระทรวงแรงงานยังมีส่วนรับผิดชอบดูแล แรงงานข้ามชาติ โดยการทำงานร่วมกันกับสภากาชาดไทย ลงพื้นที่ตรวจสุขภาพ มอบอุปกรณ์ป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นการป้องกันการแพร่เชื้อไวรัสที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เมื่อมีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีครั้งล่าสุด เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พรรครวมพลังประชาชาติไทย ได้เข้ามาบริหารและดูแลกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ซึ่งเป็นกระทรวงที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการวางรากฐานการศึกษา และยกระดับมาตรฐานมหาวิทยาลัย ภาครัฐ และองค์กรเอกชนในสังกัดทั่วประเทศ เพื่อผลักดันบุคลากรทุกภาคส่วน ให้มีศักยภาพในทุกๆด้าน ให้ทัดเทียมกับนานาประเทศ ผ่านโครงการ นิลมังกร สนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และ สตาร์ทอัพ ส่งผลให้เกิดการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน โครงการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง มหาวิทยาลัย โดยมีการจ้างงานบัณฑิตจบใหม่ ประชาชน และนักศึกษาในพื้นที่ ยี่สิบ อัตราต่อตำบล เพื่อช่วยในกิจกรรมพัฒนาด้านต่างๆของแต่ละตำบล ดำเนินการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่ ทั้งนี้การดำเนินงานจะเป็นไปตามบริบท สภาพปัญหา สิ่งแวดล้อม ทรัพยากรความหลากหลายทางชีวภาพ และความหลากหลายทางวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ โดยใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่ หกร้อยยี่สิบเก้า ล้านหกแสนบาท โลกที่กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่โลกดิจิตัล กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จึงได้จัดการแข่งขัน University eSport Championship โดยร่วมมือกับภาคเอกชน ผลักดันให้ e-sport เป็นที่ยอมรับในฐานะกีฬาประเภทหนึ่ง พร้อมผลักดันให้เป็นอาชีพของคนยุคใหม่ ให้เยาวชนไทยได้เข้าสู่วงการ e-sport ที่สามารถประกอบอาชีพและสร้างรายได้ได้จริง ซึ่งมหาวิทยาลัยรัฐบาลและเอกชนของไทยจำนวนไม่น้อย เริ่มมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับสาขาวิชาชีพกีฬา e-sport ขึ้นแล้ว พรรครวมพลังประชาชาติไทย มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้งแบบบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขต ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากพี่น้องประชาชนอย่างสุดความสามารถ
ดิฉันอยากฝากเสนอท่านไปยังรัฐบาล ในเรื่องการเพิ่ม กองทุนการออมของคนพิการ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในการสนับสนุนให้เกิดความเท่าเทียมทางเพศค่ะ
กรมวิชาการเกษตรต้องส่งมอบ ดี โอ เอ ที่ได้อนุมัติแล้ว
และในฐานะที่เป็นตัวแทนประชาชน สสทั้งห้าท่านก็ได้ตระหนักและยึดถือเสมอว่า ประโยชน์ของพี่น้องประชาชน คือหน้าที่และความรับผิดชอบ ถือเป็นงานที่หนักและต้องเสียสละ เพราะนอกเหนือจากงานในสภาแล้ว การลงพื้นที่ดูแลรับฟังปัญหาของชาวบ้าน ก็ต้องอาศัยแรงกายแรงใจที่ดีเยี่ยมเช่นกัน
ปัญหาต่อไปของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปากท้อง
ในช่วงที่ปิดสมัยประชุมสภาเนี่ยสองเดือนเนี่ยแทนที่เราจะนั่งอยู่บ้านแทนที่จะไปเที่ยว เราจึงได้ออกเดินทางมาพบพี่น้องทุกสัปดาห์สุดท้ายเราก็ตัดสินใจสละเงินเดือนทุกบาททุกสตางค์ที่เรามีอยู่ในช่วงปิดสมัยประชุมสภา เปลี่ยนให้เป็นข้าวสาร
เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยวันนี้เราก็จะขอนำข้าวสาร ห้า กิโลนะคะ ที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องในเบื้องต้นก่อนค่ะ
จากนโยบายและผลงานของพรรครวมพลังประชาชาติไทย ทำให้เราสรุปได้ว่าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่มีจุดเริ่มต้นและกำเนิดมาจากศรัทธาของพี่น้องประชาชนที่มีอุดมการณ์และแนวทางเดียวกัน จากวันนั้นถึงวันนี้พรรครวมพลังประชาชาติไทย ได้ผ่านการเคี่ยวกรำในสมรภูมิทางการเมืองมาอย่างโชกโชน ผ่านทั้งร้อน ทั้งหนาว ผ่านอะไรต่อมิอะไรมามากมายทีเดียว ประสบการณ์เหล่านี้ทำให้พรรคของเราได้เรียนรู้และนำมาพัฒนาด้านต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สมกับที่พี่น้องประชาชนได้ให้ความไว้วางใจ เราจะยึดมั่นในอุดมการณ์และตั้งปณิธานที่จะเดินหน้าเพื่อขับเคลื่อนประเทศไปในทิศทางที่มุ่งไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพราะเราเป็นพรรคการเมืองของประชาชนอย่างแท้จริง